ความสุขของคนเข้าสวนเนาะ ธรรมดา เห็นผลผลิตของเจ้าของ อ่า งอกงาม มีตลอด เฮาก็สบายใจ สุขใจเขาเอิ้นครับ ความสุขนี่มันต่างกันนะครับ เห็นเขาจ้ำแจ่วเป๊ะๆอยู่ สิว่าเขามีความทุกข์บ่แม่นเด้ ปิ้งช้างมาเป็นตัวเขาก็บ่ได้งึดเด้ เขาถ้าเขาจ้ำแจ่วแซ่บมีความสุขครับ นี่คือชีวิต วิถีชีวิต กินช้างอยู่ก็บ่แม่นว่าสิมีความสุขเด้เพื่อนๆ <laughs> ทั้งกินทั้งไห้ทั้งนี่โอ้ เบิ่งดู ผมเปิดมายังเห็นดอกนึงอยู่นี่ ดอกน้อยๆครับ โอ้ มันอยู่อ้อมโงนโคนเหงาเลยตัวนี้ นั่นแหละ เปรียบเทียบความสุขให้เพื่อนๆเบิ่ง คนนี่ความสุขมันต่างกัน ผมก็มีความสุขในการเข้ามาสวนนี่แหละ ได้เบิ่งผลผลิตของเจ้าของ เอ่อ ผลิดอกออกใบเห็นผล ได้เก็บเห็ด ผมก็มีความสุขคือกันครับ เช่นเดียวกันละ การเปรียบเทียบให้ฟังเพื่อนๆ นะครับ